ดูนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสมการบัญชีกันนะคะ สมการบัญชีก็คือสมการที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างสินทรัพย์สินทรัพย์ assets นะคะ เท่ากับ หนี้สินบวก ส่วนของเจ้าของ หนี้สินก็คือ liability ส่วนของเจ้าของ owner equity นะคะ สินทรัพย์เนี่ยหมวดที่หนึ่ง สินทรัพย์หมวดที่หนึ่งนะคะ ส่วนหนี้สินเหรอ หนี้สินหมวดที่เท่าไหร่ลูก หนี้สินก็คือ liability liability นี่ หมวดที่สองค่ะ เป็นหมวดที่สอง ส่วน owner equity นะคะ หมวดที่สาม นะคะ จาก นะคะ จากหมวดหมู่ทางการบัญชี นะคะ จากหมวดหมู่ทางการบัญชีเนี้ยนะคะ มีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน ห้า หมวดนะคะ หมวดอะไรบ้าง หมวดที่หนึ่ง สินทรัพย์ assets หมวดที่สอง liability หนี้สิน และหมวดที่สาม owner equity หมวดที่สี่ revenue นะคะ ส่วนหมวดสุดท้ายหมวดที่ห้า expense นะคะ ค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ หมวดสี่รายได้ หมวดห้าค่าใช้จ่ายนะคะแต่นี้ก็คือที่มาของเอ่อสมการบัญชีเนี่ยบอก เอ้า ทำไมสมการบัญชีมีสามหมวด นี่สามหมวด หมวดอะไรบ้าง หนึ่ง สอง และสาม ทำไมมีสามหมวด ก็เพราะว่าสามหมวดเนี้ย เป็น real account หรือบัญชีแท้จริงนะคะ บัญชีแท้จริง ส่วนหมวดที่สี่กับหมวดที่ห้านะคะ เป็นหมวดชั่วคราว เมื่อสิ้นงวดบัญชีก็จะถูกปิดนะคะ ปิดแล้วไปไหน ปิดแล้วไปปรากฏอยู่ในหมวดที่สามนะคะ หมวดที่สามส่วนของเจ้าของนั่นเอง หมวดสี่กับหมวดห้า ถ้ารายได้มากกว่า ผลต่างก็จะเป็นกำไร กำไรก็คือจะทำให้หมวดที่สามเนี่ย นะคะ เพิ่มขึ้น นะคะ revenue จะทำให้หมวดที่สามเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้ารายได้มากกว่านะ แต่ถ้าเกิดนะคะ งวดบัญชีนั้น ค่าใช้จ่ายก็คือหมวดห้าเนี่ยนะคะ มันมากกว่า มากกว่าก็คือขาดทุน ผลขาดทุนจะทำให้ไอ้เจ้าหนี้ลดลงนะคะ ลดลงนะคะ ขาดทุนจะทำให้ส่วนหมวดที่สามลดลง ส่วนกำไรนะคะ ถ้ารายได้มากกว่าลูกนะคะ มันก็จะทำให้หมวดที่สามเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่า เอ้ย หมวดที่นี่ หนึ่ง สอง และสาม จะปรากฏตัวอยู่ใน สมการบัญชีนะคะ เพราะฉะนั้นในสมการบัญชีก็จะมีแค่สามหมวดหลักลูกนะคะ แต่นี้เรามาดูคำว่าเดบิตเครดิตบ้างเฮ้ยเดบิตเครดิตมันคืออะไรอ่ะ แล้วมันหมายถึงอะไรอ่ะ นักเรียนลองดูนะคะ ถ้าเราเอ่อลากเส้นแบ่งครึ่งกลึง โทษทีกึ่งกลางนะคะ ตรงเครื่องหมายเท่ากับอ่าลากเลยนะคะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ทางด้านซ้ายมือของสมการบัญชีเขาเรียกว่าเดบิต ด้านเดบิต ส่วนทางด้านขวามือของสมการบัญชีเขาเรียกว่าเครดิตนะคะ เครดิต เครดิต การบันทึกบัญชีทางด้านซ้ายซ้ายมือนะคะ แล้วก็ขวามือนะคะ อันนี้เป็นเดบิตนะลูกนะนี่เป็นเดบิตนะคะ นี่ก็คือที่มาของการบันทึกบัญชีทางด้านเดบิตกับเครดิต ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เอ้าแล้วจะทำยังไงถึงจะรู้ล่ะว่าบันทึกอะไรไว้ทางด้านซ้ายมือและขวามืออ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะมันก็จะขึ้นอยู่กับความเขาเรียกว่าอะไรนะลูก การเพิ่มขึ้นและลดลงของรายการค้าที่มีผลกระทบนะคะ ผลกระทบยังไงอ่ะเรามาดูนะคะ สินทรัพย์เนี่ยลูกเห็นไหมคะ จากสมการบัญชีเนี่ยลูก มันจะอยู่ทางด้านเดบิตถูกไหม นั่นหมายความว่าถ้าสินทรัพย์เพิ่ม จะถูกบันทึกทางด้านเดบิต แต่ถ้าเกิดตรงกันข้าม สินทรัพย์รายการค้านั้นทำให้สินทรัพย์ลดลงนะคะ รายการนั้นก็จะถูกบันทึกทางด้านเครดิตนั่นเอง ในทำนองเดียวกันนะคะ ส่วนของเจ้าของกับหนี้สินถ้าเพิ่มนะ ส่วนของเจ้าของและหนี้สินเนี่ยนะ ถ้าเพิ่มก็จะถูกบันทึกอยู่ทางด้านเครดิต แต่ถ้าเกิดมันลดลงล่ะ ส่วนของเจ้าของกับหนี้สินนะคะ ถ้ามันลดลงล่ะลดลงมันก็จะถูกบันทึกทางด้านเดบิตนั่นเองนะคะ นี่ก็คือที่มาของการบันทึกบัญชีเนาะ อันนี้ในเรื่องของสมการบัญชีและความหมายของเดบิตกับเครดิต พอจะเข้าใจไหมคะ พอจะเข้าใจไหมคะ พอจะชัดเจนไหม ถ้ายังไม่ชัดเจนสอบถามมาได้เลยนะคะ ความเดิมเมื่อตอนที่แล้ว พูดถึงสมการบัญชี พูดถึงความหมายของคำว่าเดบิตเครดิต วันนี้เราจะมาพูดถึงรายการค้านะคะ รายการค้า การวิเคราะห์รายการค้า หลักการวิเคราะห์รายการค้า นะคะว่าเอ๊ะอะไรบ้างที่เป็นรายการค้านะคะ การบันทึกบัญชีลูกก็คือรายการที่เอ่อเกิดจากการประกอบธุรกิจแล้วมีผลกระทบนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดทีละขั้นตอนนะคะมาดูความเดิมก่อนลูกนะคะสมการบัญชีก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสินทรัพย์นะคะเท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของสินทรัพย์หมวดที่หนึ่งถูกต้องไหมลูกนะคะหนี้สินหมวดที่สองนะคะแล้วก็ owner equity ในลูกหมวดที่สาม ทีนี้ เราก็จะมาดูความหมายนะก่อนอื่นให้หนูมาดูก่อนลูกความหมายของ หมวดที่หนึ่งหมวดที่หนึ่ง assets นะคะสินทรัพย์ลูกหมายถึงทรัพยากรในครอบครองของเราหรือกิจการนั่นเองนะคะอันนี้เอาแบบสรุปง่ายๆนะลูกอยากดูรายละเอียดหรืออะไรเดี๋ยวค่อยถามอีกทีหรืออาจจะสืบค้นจากครูบาอาจารย์นะคะในเว็บไซต์ต่างๆได้เนาะหมวดที่สอง liability หนี้สินนะคะเอาแบบสั้นๆกระทัดรัดเลยหนี้สินก็คือภาระผูกพันนะคะที่เรามีอยู่นะคะแล้วเราเนี่ยจะต้องไปจ่ายเมื่อถึงกำหนดชำระนะภาระผูกพันนะหนี้สินหมายถึงนะคะภาระผูกพันที่เรามีต่อนะคะบุคคลภายนอกนะคะเมื่อถึงเวลาแล้วเราจะต้องไปจ่ายชำระให้กับเขานะคะส่วนของเจ้าของก็หมายถึงสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยที่เรามีอยู่ลูกหักหนี้สินแล้วนั่นคือกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์ทั้งหมดหลังจากหักหนี้สินแล้วเขาเรียกว่าส่วนของเจ้าของ ส่วน revenue หรือรายได้ก็หมายถึง ผลที่ได้รับจากการประกอบธุรกิจของเรานะคะอย่างเช่น ถ้าเป็นกิจการประเภทให้บริการลูกนะคะ รายได้ของเราคือรายได้ที่เกิดจากการให้บริการอย่างเช่นซ่อมรถนะคะรายได้จากการซ่อมรถอย่างเงี้ยนะคะเป็นผลตอบแทนที่ได้จากการประกอบธุรกิจอ้าวและค่าใช้จ่ายล่ะคืออะไร ค่าใช้จ่ายก็หมายถึงรายจ่ายที่เราจ่ายไปเพื่อให้ได้ประโยชน์มาประโยชน์ของมันอย่างเช่นเราจ่ายค่าไฟเราก็ต้องการใช้ประโยชน์จากไฟถูกไหมคะอันนี้เป็นความหมายของหมวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่และห้านะคะก่อนที่เราจะไปดูการวิเคราะห์เราต้องเข้าใจก่อนลูกว่าความหมายของหมวดทั้งห้าหมายถึงอะไรนะคะแล้วมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ยังไงอ่ะทีนี้ต่อไปลูกเราก็จะไปดูหลักการวิเคราะห์นะคะใหญ่ๆเลยมีอยู่ห้าหลักนะคะถ้าเราเอา assets หรือสินทรัพย์ในลูกตั้งต้นเป็นตัวตั้งต้นนะคะเอาสินทรัพย์คู่กับหนี้สินก่อนลูกนะคะหัวข้อที่หนึ่งกับสองแล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป นั่นก็หมายความว่าสินทรัพย์นะคะสินทรัพย์เพิ่ม นะคะรายการนั้นอาจจะทำให้สินทรัพย์เพิ่ม หนี้สินเพิ่ม นะคะเช่นอะไรบ้างอ่ะเรามาดูกันนะคะเช่นกรณีที่เรานะคะหรือกิจการเนี่ยลูกซื้อรถยนต์เป็นเงินเชื่อ เราหรือกิจการซื้อรถยนต์ถูกไหมเราได้รถยนต์มารถยนต์เป็นสินทรัพย์ เป็นเงินเชื่อเป็นเงินเชื่อก็หมายถึงไม่ได้จ่ายชำระเงินเป็นหนี้สินภาระผูกพันมันทำให้หนี้สินเพิ่มเห็นไหมลูกนะคะ อืมขออภัยนะคะ หัวข้อที่สองสินทรัพย์ลดลงหนี้สินลดลง เอ๊ะ เช่นรายการแบบไหนบ้างล่ะ อืม จ่ายชำระหนี้ใครจ่าย เราค่ะ เราจ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้เป็นเงินสด จ่ายชำระหนี้หนี้ลดไหมหนี้ลดนะคะ จ่ายเป็นเงินสด เงินสดเป็นสินทรัพย์ของเรา สินทรัพย์ลดไหม ลด ก็เข้าเกณฑ์หลักที่สองก็คือสินทรัพย์ลดหนี้สินลด ถูกไหมคะ ข้อที่สามสินทรัพย์อย่างหนึ่งเพิ่มสินทรัพย์อีกอย่างหนึ่งลดลง เอ๊ะ รายการค้าแบบไหนหรือ เช่น ซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ซื้อเป็นเช็คนะคะ เช็คนะคะ หรือเงินฝากธนาคารในลูกเป็นสินทรัพย์ เราไปซื้อเราได้เครื่องคอมมานะคะ แต่เราต้องจ่ายเป็นเช็ค นั่นหมายความว่าสินทรัพย์ของเราลดนะคะ ดังนั้นเลยเข้าเกณฑ์ข้อที่สามมาลูกสินทรัพย์อย่างหนึ่งเพิ่มสินทรัพย์อีกอย่างหนึ่งลดลง โอเคไหมคะ ต่อไปหลักข้อที่สี่นะคะ ในการวิเคราะห์นะ สินทรัพย์เพิ่มส่วนของเจ้าของเพิ่ม เอ๊ะ เป็นยังไงบ้าง เช่น รับค่าบริการเป็นเงินสด คำว่ารับค่าบริการ ค่าบริการแล้วรับมาเป็นรายได้ รายได้ทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มนะคะ รับมาเป็นอะไร เป็นเงินสด เงินสดเป็นสินทรัพย์ไงลูก สินทรัพย์ของเราเลยเพิ่ม เพราะฉะนั้นเราจะวิเคราะห์รายการค้าได้ถูกต้อง ต้องติ้งต่างตัวเองเป็นเจ้าของกิจการเสียก่อนนะคะ จำไว้นะคะ เราจะต้องติ้งต่างตัวเองเป็นเจ้าของกิจการค่ะ ไปหัวข้อที่ห้าเลยค่ะรายการนั้นอาจจะมีผลกระทบทำให้สินทรัพย์ลดลงส่วนของเจ้าของลด เอ๊ะ เป็นยังไง นี่ เช่น จ่ายค่าน้ำ น้ำประปานะคะ เป็นเช็ค ใครจ่าย เราจ่ายนะคะ เราจ่าย คำว่าจ่ายค่าน้ำ ค่าน้ำก็กลายเป็นค่าใช้จ่ายไป ส่วนค่าใช้จ่ายทำให้ส่วนของเจ้าของลดลงไงลูก จ่ายเป็นอะไร จ่ายเป็นเช็ค เช็คหรือเงินฝากธนาคารเป็นสินทรัพย์ ในเมื่อเราจ่ายออกไป มันก็เลยทำให้สินทรัพย์ลดลงนะคะ อันนี้คือหลักของการวิเคราะห์พื้นฐาน อ่ะ ทีนี้หลักในการวิเคราะห์พื้นฐานแล้วครูไม่ทราบว่าหนูมีความรู้พื้นฐานว่ายังไง เราลองกลับไปดูความหมายของ business transaction หรือรายการค้าดู รายการค้าก็คือรายการที่ อ่า เรามาดูความหมายของรายการค้าก่อนนะคะ business transaction รายการค้าคือรายการที่เกิดจากการประกอบธุรกิจแล้วมีผลกระทบกับหมวดหมู่ทางบัญชีนะคะ ในลักษณะเพิ่มขึ้นหรือลดลงแล้วแต่กรณีนั่นเอง แล้วแต่กรณีเป็นไงก็คือนี่ไงลูกห้าหลักนะคะ ก็แล้วแต่ว่ามันจะมีผลกระทบกับสินทรัพย์หนี้สินอย่างไรนะคะ ตัวอย่างที่จัดว่าเป็นรายการค้านี่ไงลูกนะคะ ซื้อรถยนต์นู่นนั่นนี่นะคะ แล้วอะไรบ้างที่ไม่จัดว่าเป็นรายการค้านะคะ เช่น เชิญประชุมลูกค้า นะคะเชิญเข้ามาประชุมไงลูกมันไม่ได้กระทบทำให้สินทรัพย์หนี้สินรายได้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหรือลดลงอ่ะจัดโชว์สินค้าให้ลูกค้าดูนะคะจัดโชว์เฉยๆไงลูกไม่มีผลกระทบทำให้สินทรัพย์หนี้สินรายได้ค่าใช้จ่ายส่วนของเจ้าของเพิ่มและลด ฟังทันไหมคะ นี่ก็คือความหมายของหลักการวิเคราะห์เบื้องต้นนะคะห้าข้อนะคะซึ่งรายการค้ามีอยู่มากมาย นะคะมีอยู่มากมายเลยความหมายของรายการค้าอ่ะทีนี้มาดูการตั้งชื่อบัญชีนะคะมาดูการตั้งชื่อบัญชีเรารู้จักความหมายของหมวดหมู่ไปแล้วนะคะเราก็จะมาตั้งชื่อบัญชีสินทรัพย์นะสินทรัพย์เช่นซื้อรถยนต์รถยนต์เนี่ยเป็นสินทรัพย์เราก็เอาคำว่ารถยนต์เนี่ยลูกมาตั้งเป็นชื่อสินทรัพย์ไปเลยนะคะเป็นชื่อสินทรัพย์เงินเชื่ออ่าเงินเชื่อนะคะเงินเชื่อก็คือเป็นภาระหนี้สินหมวดที่สองเอาถ้าอย่างนั้นก็ตั้งเป็น กรณีซื้อเป็นเงินเชื่อเนี่ยลูกอย่างเงี้ยเราก็จะตั้งชื่อคำว่าเงินเชื่อเป็น เจ้าหนี้การค้า นะคะ เจ้าหนี้ นะคะเป็นบัญชีเจ้าหนี้แบบนี้นะคะ จ่ายชำระหนี้นะคะคำว่าจ่ายชำระหนี้โอ้เจ้าหนี้จ่ายชำระหนี้เกี่ยวกับ อะไรคะเจ้าหนี้เป็นเงินสดอ่ะเงินสดลูกเป็นสินทรัพย์เลยเอาคำว่าเงินสดมาตั้งเป็นชื่อบัญชี นะคะเงินสดเป็นชื่อบัญชีที่อยู่ในหมวดสินทรัพย์นะคะสินทรัพย์เป็นชื่อหมวดลูกชื่อบัญชีก็คือพวกเงินสดรถยนต์นะคะเครื่องคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้เช็คนะคะภาษาสากลเขาใช้คำว่าเงินฝากธนาคารนะคะแต่ถ้าเกิดใช้ ระบบบัญชีนะคะก็คือใช้โปรแกรมสำเร็จรูปเนี่ยลูกมันก็จะมีชื่อของเขานะคะเดี๋ยวจะไป แนะนำวิธีการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปอีกทีนะคะในเรื่องของชื่อบัญชีเนาะก็จะใช้คำว่าเงินฝากธนาคารนะคะ คำว่ารับค่าบริการเนี่ยลูกรับใครรับเรารับเนาะ คำว่ารับแล้วมีคำว่าค่าบริการเนี่ยลูกมันเป็นรายได้เพราะฉะนั้นเขาจะใส่คำว่ารายได้ค่าบริการไว้ข้างหน้า นะคะ รายได้ค่าบริการเนี่ยลูก นะคะ ใส่เป็นคำว่ารายได้นะคะรายได้อยู่หมวดสี่นะคะชื่อบัญชีก็จะเป็นรายได้ค่าบริการนะคะส่วนหมวดที่ห้าคำว่าจ่ายเห็นไหมลูกมันต่างกับกันตรงคำว่าจ่ายกับรับ ค่าน้ำนะคะค่าน้ำลูกเป็นค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นสังเกตดูนะคะว่าค่าใช้จ่ายมันจะมีคำว่าค่าอยู่ข้างหน้า มีคำว่าค่าอยู่ข้างหน้าก็เป็นค่าน้ำประปา นะคะประปา ค่าน้ำประปานะคะ หมวดที่ห้า นี่คือลักษณะของการตั้งชื่อบัญชีเนาะนะคะ การตั้งชื่อบัญชีอ่ะทีนี้เราก็มาดูว่าเฮ้ยชื่อบัญชีหมวดที่หนึ่งเนี่ยสินทรัพย์เนี่ยมีเยอะลูกนะคะ สินทรัพย์ก็จะมีพวกเงินสด มีอะไรอีกลูก เงินฝาก เงินฝากธนาคาร อ่าขอใช้ตัวย่อนะคะ รถยนต์อ่าอันเนี้ยเขาก็จะเอาสิ่งเหล่านี้นะลูก ชื่อเหล่านี้มาตั้งเป็นชื่อบัญชีในหมวดสินทรัพย์นะคะ ซึ่งสินทรัพย์มันจะมีเยอะมาก แล้วมันแบ่งแยกกันยังไง แบ่งแยกแบ่งตามอะไรลูก แบ่งตามสภาพคล่องนะคะ สินทรัพย์เนี่ยแบ่งตามสภาพคล่องนะคะ อันไหนที่หมุนเวียนเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วก็จะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ สินทรัพย์หมุนเวียนหรือ current asset อันไหนที่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ช้าหรือจะต้องใช้เวลานานๆ ก็จะเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ ไม่หมุนเวียนคือ non current assets นะคะ หรืออาจจะใช้คำว่าเมื่อก่อนเนี่ยลูกนะคะ เมื่อก่อนเขาใช้คำว่า fixed assets หรือสินทรัพย์ถาวรนะคะ สินทรัพย์ถาวร แต่ตอนนี้ก็จะเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนาะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงกรณีถ้าเกิดเขาแบ่งเป็นสินทรัพย์มีตัวตนกับไม่มีตัวตนนะคะ มีตัวตนก็คือเป็นพวกสินทรัพย์ที่สัมผัสจับต้องได้ ไม่หมุนเวียนก็คือสินทรัพย์ที่เป็นเขาเรียกอะไรลูก เหมือนเป็นนามธรรมนะคะ มีมีมูลค่าแต่จับต้องไม่ได้ เช่น ลิขสิทธิ์นะคะ ลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร อ่า สิทธิบัตร สัมปทานนะคะ เคยได้ยินไหมคะ สัมปทานเหมืองแร่ทองคำ สัมปทานรังนกแอ่นนะคะ สัมปทานนะคะ และอะไรอีกลูก มีลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร สัมปทาน กู๊ดวิล กู๊ดวิล ค่าความนิยมนะคะ ค่าความนิยมนะคะ อันนี้เป็นสินทรัพย์ไม่มีตัวตน ก็คือมีมูลค่าอยู่ในครอบครองของกิจการ สามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ แบ่งตามอะไร แบ่งตามสภาพคล่อง สินทรัพย์แบ่งตามสภาพคล่องนะคะอ่ะแล้วหมวดที่สองแบ่งยังไงลูก หมวดที่สองหนี้สินนะคะ หมวดที่สองหนี้สินแบ่งนะคะ แบ่งตามระยะเวลาระยะเวลายังไง ก็จะแบ่งเป็นระยะสั้นหนี้สินระยะสั้นนะคะ current liability กับหนี้สินระยะยาว non Current เขาใช้คำว่าอะไรนะคะเอ่อนอกจากเอ่อถ้าหนี้สินเนี่ยเขาจะใช้คำว่า long term นะคะหนี้สินระยะยาวนะคะอันนี้สั้นยังไงกำหนดชำระภายในหนึ่งปี ถ้ามากกว่าหนึ่งปีจัดเป็นหนี้สินระยะยาวโอเคไหมคะมากกว่าเนาะอันนี้เครื่องหมายมากกว่านะคะมากกว่าหนึ่งปีจัดเป็นหนี้สินระยะยาวเอ้าแล้วหมวดที่สามล่ะอ่าหมวดที่สาม owner equity โอ้โหอันนี้ อันนี้ก็คือแบบตายตัวเลยนะคะก็จะมีบัญชีอะไรบ้างลูกมีทุนนะคะมีทุนถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนก็จะเป็นทุนในไก่ในไข่ในควายหรือเอ่อส่วนของผู้ถือหุ้นถ้าเป็นในรูปของบริษัทหรือ company นะคะอืมมีทุนนะคะมีบัญชีอะไรอีกลูกถอนใช้ส่วนตัวหรือเงินถอนนะคะสามกำไรขาดทุนกำไรขาดทุนเนี่ยลูกมันจะเปิดขึ้นในช่วงที่สิ้นงวด สิ้นงวดนะคะสิ้นงวดแล้วก็ปิด เปิดแล้วก็ปิด อันนี้เป็นบัญชีชั่วคราวนะคะที่หลักๆก็จะมีสองอันนะคะมีสองอันรายได้รายได้อันนี้เรียงตามวันที่เกิด วันที่เกิดรายการนะคะหมวดสี่กับหมวดห้านะคะเรียงตามวันที่เกิดรายการนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการจัดลำดับเนาะว่าอะไรเป็นอะไรพอจัดลำดับแล้วเป็นไงนะคะเราก็จะมาดูเลขที่บัญชีลูกเลขที่บัญชีเขาจะนิยมใช้สามตัวถ้าหมวดหนึ่งก็คือหนึ่งลำดับที่หนึ่งนะคะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งก็หมายถึงสินทรัพย์ลำดับที่หนึ่งนะคะลำดับที่สองก็ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สองเป็นเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลขข้างหน้าเป็นเลขหมวดนะคะสองตัวหลังเป็นลำดับนะเป็นลำดับเนาะถ้าหมวดสองก็สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สองไปเรื่อยๆเลขหน้าก็จะเป็นเลขหมวดสาม ศูนย์ สามอ่ะสามนี่ทุนนะคะเราก็มาดูบัญชีทุนเนาะทุนนี่หมวดนี้เลยนะคะทุนก็จะเป็นสาม ศูนย์ หนึ่งถอนใช้ก็เป็นสาม ศูนย์ สองขาดกำไรขาดทุนก็เป็นสาม ศูนย์ สามนะคะหมวดสี่ก็เรียงตามลำดับวันที่เกิดสี่ ศูนย์ หนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายก็จะมากกว่ารายได้หน่อย รายได้ก็จะมีประมาณสัก สองสาม บัญชีแล้วแต่ธุรกิจนะคะ การประกอบธุรกิจก็จะมีธุรกิจให้บริการ ธุรกิจการซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะคะ ถ้าหมวดสี่เป็นธุรกิจประเภทให้บริการนะคะ ก็จะขึ้นต้นด้วยว่ารายได้ค่าบริการนะคะอืมโอเคไหมคะ นะคะ อ่ะสำหรับอันนี้นะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามมาใต้ลิงก์ได้เลยนะคะ